สวัสดีครับ พี่ควอนตัมนะครับ วันนี้จะมาสอนใช้ตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับ ในการสร้างชิ้นงานพื้นฐานนะครับ นี่ วันนี้ก็จะมาพาสร้างข้อนี้นะครับ ว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับ ในการสร้าง ก่อนอื่นเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ new part มาเลยนะครับ ตัวนี้ หรือใครขึ้นมาหน้าเปล่าๆอย่างนี้มากด new ที่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะมากดไฟล์แล้วก็ new ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เลือกที่ part นะครับ ตัวนี้เป็นการสร้าง part เดี่ยวๆขึ้นมา โอเค อื่นก็จะได้หน้าเปล่าๆแบบนี้ขึ้นมา ไอ้หน้าต่างนี้นะครับ พี่กด Space Bar แล้วก็กดหมุดค้างไว้เนาะ เนี่ยกด Space Bar ทีหนึ่ง Space Bar ก็คือแถบยาวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กดหมุดค้างไว้นะครับ พี่จะเอาไว้ใช้ว่าเผื่อมองด้าน front ด้าน right side top view อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูที่แบบ ข้อนี้ไม่ยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราสร้างแล้วก็ extrude ตรงนี้ไปก่อนนะครับ บริเวณนี้ นี่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างลักษณะนี้ โดยถ้าเป็นมาตรฐานก็จะต้องฝั่งนี้ก็จะต้องเป็น front view นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น right side view งั้นถ้าเราจะสเก็ตด้านนี้เราก็ต้องสเก็ตที่ right side view นะครับ กลับไปที่ตัวโปรแกรม จากนั้นก็เลือก plane ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ที่เมาส์ แล้วก็คลิกสเก็ตครับ เลือกสเก็ตที่ right side plane นะครับ แล้วก็สร้างเลย เริ่มที่จุด origin นะครับ ไปก็ดูแบบสร้างให้เหมือนกันนะครับ หรือใครจะแคปหน้าจอเอาไปลองสร้างเองก่อนก็ได้นะครับ รูปนี้ นิดนึงแต่แรกเราใช้คำสั่งลายตรงนี้ แต่พี่ใช้คีย์ลัดก็คือคลิกเมาส์ขวานะครับ ค้างแล้วก็เลื่อนผ่านไป ไปคำสั่งลายนี่ เวลาจะทำให้มันตรงนะครับ ก็คลิกแล้วสังเกตดูมันจะขึ้นเป็นกรอบเหลืองๆเส้นตรงลักษณะนี้ก็คือมันจะเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ โอเคได้ลักษณะรูปร่างมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมีเจาะรูตรงนี้ด้วยอ่ะโอเคเราก็ใช้คำสั่งวงกลมตรงนี้ ก็สร้างเลยประมาณหนึ่งต่อไปบอกขนาดครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension ตรงนี้ก็สูง สามสิบ ด้านยาวตรงนี้ สี่สิบ ก็คลิกที่เส้นเลยนะครับนี่อย่าไปคลิกตรงจุดเหลืองๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันจะเข้าใจว่าเราเลือกตรงจุด นี่ให้เอาเมาส์มาคลิกที่เส้นแล้วก็ลากเมาส์ออกนะครับ อันนี้หน่วยเป็นมิลนะครับ ก็สูง สามสิบ Enter นี่สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะ สมมติว่าใครใช้หน่วยผิดอยู่ก็มาปรับตรงนี้ ลบชิ้นงานก่อนนะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้ นี่ Smart Dimension สามารถคลิกเมาส์ขวาค้างแล้วเลื่อนไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเร็วยิ่งขึ้น คลิกลากเลย ยิ่งสี่สิบ ต่อไปตรงนี้สิบนะครับ เขาบอกไว้สิบ ก็ นี่คลิกที่เส้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องคลิกกรอบนี้แล้วก็มุมตรงนี้เราค่อยลากนะครับ นี่ อันนี้เมื่อกี้พี่ ส่วนเราจะยกเลิกคำสั่งก็กด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดนะครับ สิบ โอเค อ่า มันจะมีข้างบน อ่า เท่าไหร่ครับ สิบ นะครับ นี่ตรงนี้ สิบ นะครับ ก็บอกขนาดไป จะสังเกตเห็นว่าอันไหนที่เราบอกขนาดแล้วเนี่ย มันจะเป็นเส้นสีดำ เนี่ยนะ นะครับ มันจะเป็นเส้นสีดำ อ่า หรือถ้าใครยังไม่เป็นเส้นสีดำแสดงว่าอาจจะไม่ได้สร้างจากจุด origin มันนะครับ เนาะ อันนี้พี่ยังไม่ได้บอกอะไร มันก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงิน เพราะมันไม่รู้ว่า อ่า ก็คือมันจะมีเห็นว่ามันยังขยับได้ ตรงเนี้ย คลิกที่ตรงนี้มันจะขยับไม่ได้ เพราะพี่กำหนดไว้แล้วว่าเท่ากับสิบ นั่นพี่ก็บอกไปว่าเท่ากับสิบ ใส่แล้วติ๊กถูกหรือ enter ก็ได้ เวลายกเลิกคำสั่งนะครับ จะคลิกตรงนี้ ติ๊กถูกตรงนี้ คลิกที่คำสั่งเดิมหรือกด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดก็ได้ หรือคลิก สมมติค้างอยู่อย่างนี้ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก select ก็ได้ มันก็จะกลับมาเป็นเมาส์ตัวนี้ เห็นว่ามันจะเป็นเส้นทึบละนะครับ เหลือแค่ตัววงกลมที่เรายังไม่ได้บอกขนาด อ่า เขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับแปด โดย through through ก็คือทะลุผ่านหมดนะครับ แล้วก็จะมีห่างจากขอบนี้สิบ ขอบด้านล่างสิบ โอเค เขาบอกขนาดไป ตรงนี้แปด โดยที่ห่างจากขอบนี้สิบ แล้วก็ห่างจากขอบด้านล่าง อ่า ด้านล่างตรงนี้สิบ โอเค เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้นทึบหมดแล้ว แล้วมันก็จะขึ้น fully defined นั่นเองนะครับ สังเกตดูมุมขวานะครับ เนี่ย ถ้ามันค้างอย่างนี้แสดงว่าเรากำลังค้างคำสั่งสเก็ตตรงนี้อยู่ ต่อไปเราไปที่ฟีเจอร์เพื่อที่จะเพิ่มชิ้นงาน เดี๋ยวกดดูสามมิติ อย่าลืมตรงนี้กดจาก Space Bar นะครับ กด extrude ก็ดูอยากให้มันไป แนวไหนนะครับ สังเกตเดี๋ยวพี่ให้มันกลับด้านไปฝั่งโน้น โดยความยาวทั้งหมดนะครับ ความยาวทั้งหมดห้าสิบนะครับ ก็ใส่ระยะเข้าไปเลยห้าสิบหรือพิมพ์ที่คีย์บอร์ดก็ได้เนี่ยห้าสิบ เกมมีอันนี้ทะลุผ่านหมด โอเคแล้วติ๊กถูกนะครับ อ่าก็จะได้ชิ้นงานมานะครับ โอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเสร็จแล้วเหลือแค่เราแค่ตัดตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็สเก็ตแล้วก็ตัดตรงนี้ลงไป นี่ นะครับ เดี๋ยวกลับไป อ่าเดี๋ยวพี่ คือถ้าสเก็ตอย่างนี้มันจะไม่ตรงเนาะ หมายความว่าถ้าคลิกสเก็ตนี่คลิกขวาที่ตรงนี้แล้วกดสเก็ต แล้วก็สมมติพี่ใช้คำสั่งลายสร้าง สี่เหลี่ยมสร้างก็ได้ตรงนี้ ตรงเนี้ย ปึ๊บตรงเนี้ย เวลา extrude cut ไปอ่ะมันจะทะลุไปฝั่งนี้อ่ะพี่ยกตัวอย่างให้ดูสมมติพี่ extrude cut เห็นไหมมันจะทะลุไปฝั่งนู้น ซึ่ง ซึ่งจากแบบเนี่ย มันทะลุลงมาตรงๆนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราไม่ได้สเก็ตที่ plane นี้นั่นเองพี่ยกเลิกไปก่อน อันนี้พี่ลบออกก่อนไปที่สเก็ตตรงนี้ ลบออก โอเค เดี๋ยวพี่ ยกเลิกคำสั่งไปก่อนกด อี เอส ซี นะ เดี๋ยวพี่คลิก plane ขึ้นมาโอเค อืม พี่คลิก plane ขึ้นมาก็จะเห็นว่า โอเค มันต้องมันสามารถสเก็ตที่ plane นี้ได้แล้วเราก็ extrude ขึ้นไปเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ก็จะสเก็ตที่ top plane ก็คลิก แล้วก็กดสเก็ต นี่ คลิก กดสเก็ต อ่านี่ยกเลิกสเก็ตไปแล้วนะ คลิกกดสเก็ตเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เนาะถ้าเราสเก็ตอยู่ งั้นเราไปที่ normal plane วิธีไปที่ normal plane ก็อาจจะคลิกนี่ตรงนี้ได้เลย normal plane กดลูกกลิ้งค้างเพื่อเลื่อนดู หรือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น top plane เราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสร้างสี่เหลี่ยมเจาะทะลุโดยมีสิบ แล้วก็ลึกเข้าไปยี่สิบโอเค ห่างขอบนี้สิบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ห่างจากขอบนี้สิบโอเค ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมหรือคลิกเมาส์ขวาค้างก็ได้นี่มาที่เห็นว่าตรงหัวลูกศรพี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยก็ เอามาแตะ แตะขอบด้านล่างให้มันขึ้นเส้นปะสีส้มอย่างนี้นะครับ เนี่ย ปึ๊บแล้วก็ลากขึ้นไป ยังไม่ต้องสนใจขนาดครับเอามาแตะลากขึ้นไปบอกขนาดครับ ตรงนี้สิบนะ ตามแบบเลยนะ แล้วก็ ห่างจากขอบซ้ายสิบ อันนี้คลิกที่เส้นหรือใครจะคลิกที่จุดก็ได้อ่าสมมติไม่ได้คลิกที่เส้น อันนี้พี่ลบไปก่อน delete ก็คือคลิกที่จุดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยแต่พี่คลิกที่เส้นพี่สะดวกกว่าอย่างนี้ก็ สิบ ปล่อยอันนี้ก็สิบ ก็บอกว่าห่างจากขอบนี้สิบ นี่ตามนี้เลยเห็นนะ ต่อไปลึกยี่สิบ นี่พี่ก็บอกอันนี้ แล้วถ้าพี่บอกมันจะเป็นเส้นสีดำเลยอันนี้ยี่สิบกด enter หรือติ๊กถูกก็ได้ โอเค อันนี้ใครอยากบอกก็ได้หรือจะ อันนี้พี่กด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดตัวนี้นะ เพื่อยกเลิกคำสั่งก็จะมาหน้านี้ พี่อยากให้มันเท่ากันทำไงพี่ก็ให้เส้นนี้พี่คลิกที่เส้นนะครับกด Ctrl ค้าง Ctrl คือปุ่มนี้นี่ที่คีย์บอร์ดกด Ctrl ค้างแล้วก็ไปคลิกที่ตรงนี้ มันก็จะเลือกมาตรงนี้นะครับไปใส่ relation นะครับ add relation ก็บอกให้มันตรงเราดูที่เส้นนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นเส้นแนวนอนใช่ไหมอันนี้เป็นแนวตั้งอันนี้มันต้องตรงกันแนวนอนแล้วก็คลิก นี่สักครู่นะครับ โอเค เฮ้ อันนี้พี่จะพยายามใส่ว่าให้มันตรงกับแนวนอนแต่เข้าใจว่า ไอ้เส้นนี้มันต้องเป็นเส้นแนวนอนโอเคงั้นพี่เลือกใหม่ พี่เลือกจุดนี้ จุดตรงนี้ เห็นนะจุดตรงนี้มันก็จะมาเลือกตรงนี้แล้วกด Ctrl ค้างแล้วก็เลือกจุดนี้ แล้วลองให้มันเป็นแบบ horizontal ตรงนี้ดู เห็นไหมมันก็จะขึ้นเขียวๆตรงนี้มาอันหนึ่งอีกอันหนึ่งแล้วก็มีเลขสองตรงนี้ ครับก็หมายความว่า ไอ้จุดนี้กับจุดนี้สัมพันธ์กันก็คือตรงกันในแนวนอนนั่นเองนะครับ นะตรงกันในแนวนอนพี่ก็ติ๊กถูกหรือกด enter ได้เลยอืม ก็คืออันนี้มันจะขึ้นไปตามอันที่เราบอกขนาดไว้เห็นนะจะเป็นเส้นทึบหมดละ เราก็จะขึ้น fully defined ด้วยนะครับ อลองดูด้านข้างดูเห็นนะพี่สเก็ตจากพื้นด้านล่างนะเดี๋ยวพี่ก็ extrude cut ขึ้นมานั่นเอง ไปที่ feature แล้วก็ extrude cut โอเค นี่มันทะลุผิดด้านนะเราก็กดกลับด้านตรงนี้เรียกว่า reverse นะครับนี่ reverse direction ทิศทางตรงข้ามนะครับ ก็ทะลุผ่านหมด ระยะก็คือเอาให้มันทะลุถ้าแบบนี้ไม่ทะลุนะ อย่างนี้หรือว่าบางคลิกว่า through all ก็ได้มันก็ทะลุผ่านหมด ติ๊กถูกหรือกด enter สองครั้งได้หมดนะครับ ก็เรียบร้อย ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ก็จะเหมือนแบบทุกอย่างเลยนะครับ นี่ อันนี้ที่ชิ้นงานพี่ดูเงาๆอย่างนี้นะครับ เป็นการปรับ ปรับตัวนี้นะครับ นี่ จริงๆมีวิดีโอสอนอยู่ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ พี่อยากเปลี่ยนสีด้วยไปที่ตรงนี้นะครับ นี่คลิกที่เป็นรูปดินสอแล้วก็มีแบบสีสี พี่อยากเอาเป็น ก็ลองเลือกดูว่าอยากได้สีไหนนะครับ โอเค พี่เอาสีนี้แล้วกัน ก็ติ๊กถูกครับ เรียบร้อยนะครับ ด้าน left ด้านหน้า ด้านบน ด้านหลังนะครับ ดูได้หมดเลย หรือจะดูแบบเป็นเส้นประก็ได้นะครับ เห็นนะ แบบนี้นะครับ นี่ก็คลิกเลือกเป็นมุม isometric หรือใครอยากให้มันเป็นมุมอื่นก็มาลองเลือกตรงนี้ดูเห็นนะ ให้มันเห็นข้างในหน่อยแล้วแต่ หรือจะแบบนี้ โอเค เลือกได้เลยนะครับ งั้นก็กดเซฟ จริงๆพยายามทำไปเซฟไปนะครับ ก็จะบางทีมันหลุดได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สามขีดเจ็ดนะครับ สาม กดเซฟ เรียบร้อยนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็จะสอนไว้ประมาณเท่านี้ครับ ยังไงช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ